ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม TP Money กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Rise of Star นะครับผม เป็นเกมที่ เถื่อนมากๆนะครับผม <laughs> เถื่อนตรงอะไรเถื่อนตรงการรอคิวนะครับผม หลายๆคนถ้าติดตามเพจผมจะเห็นนะผมลงสตอรี่ไปนะว่าผมรอคิวที่ 3,600 หรือเปล่าเขาจะไม่ผิด <laughs> กว่าจะได้เข้าเล่นนะฮะคือนานมาก ไปได้นานมากๆเลยนะครับผมก็เกมนี้นะผมก็ทำเงินให้กับเราได้ พอสมควรนะ เอาจริงพอสมควรนะพอสมควรมากๆเลยเพราะว่ามันยึดตามหลักของเหรียญอันนี้ใช่ไหมฮะแป๊บนึงนะเปิดให้ดู นี่เหรียญตัวนี้นะครับผมเซนเทเรียมนะครับผม ซึ่ง1เซนเทเรียมเนี่ยจะแลกได้เป็นเหรียญwemix แดง อยู่ที่11 wemix แดง และ wemix แดงตรงนี้นะครับผมถ้าแลกเสร็จใช่ไหมเอา11เหรียญตรงเนี้ย ไปขายนะครับผมเป็น wemix เขียวนะครับผมได้เงินอยู่ที่ต่อ1อันนะ11เหรียญ175 บาทก็คือถ้าผมมี10เหรียญผมได้ 1,700 อ่ะโคตร เยอะสำหรับเกมสายฟรีเลยนะเนี่ย แต่ผมเห็นรอบนึงนะเคยมีคนทำได้50เหรียญอะได้10,000อะ ตอนเกมเปิดใหม่ๆเลยนะใหม่ๆเลยแบบใหม่ๆจ๋าๆเลยครับผมแต่ตอนนี้มันดูไม่ได้มันดูได้แค่ คนที่ขายไปตอน32นะครับ มันก็จะเป็นคนขายระดับต่ำลงมานิดหน่อยโอเค ซึ่งผมว่าก็เป็นเกมโอเคนะครับผม ทำเงินให้เราได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วเราจะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเล่นนะผมวิธีการเล่นว่าเล่นยังไงพี่ให้ดูแค่นี้ผมไม่รู้เรื่องหรอก เล่าอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคนะผมอันดับแรกนะผมเกิดมาแรกเลยนะจะมีแค่ฐานตรงกลางตรงนี้นะศูนย์บัญชาการนะครับผม ซึ่งศูนย์บัญชาการตรงนี้สำคัญมากนะครับผมเราต้องรีบนะครับผมอัพให้ถึงเลเวล6นะ พอเราถึงเลเวล6ใช่ไหมครับผมจากนั้นเราก็จะได้ในตัวของ ตรงนี้มานี่ ที่เก็บเหรียญเก็บยานขุดอะครับผม จากนั้นเราก็ได้ยานขุดมาด้วยยานขุดจะอยู่ในกระเป๋านะครับผมตรง สุดท้ายเนี่ยมั้งอื่นๆนะผมจะอยู่ตรงข้างล่างนี้ซึ่งเลเวล6นะครับผมถึงจะสามารถเอาไปขุดได้ ซึ่งการขุดเนี่ย พอถึงเลเวล6ใช่ไหมครับเขาจะถามว่าเราจะต้องการเอาโล่ลงไหม คือถ้าเราอัพศูนย์บัญชาการไปเลเวล6ต้องเอาโล่ลงนะครับผมถึงจะสามารถเอาไปขุดได้นะ นี่โล่อย่างนี้นะต้องเป็นโล่แบบป้องกันไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้คนอื่นเขามาตีมาขโมยเรานะอย่างใครไม่มีโล่เราไปสามารถไปขโมยได้นะครับผม แต่ถ้าเราไปขโมยโล่เราก็จะหายนะ โอเคมาเล่าถึงข้างในกันต่อเลย โอเคนะพอเราอัพจนถึงเลเวล6เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ต้องทำการศูนย์วิจัยด้วยนะศูนย์วิจัยตรงนี้นะครับผมเข้ามาปุ๊บให้มาทำการวิจัยด้วยนะฮะ ก็คือมันจะวิจัยให้เรามีกองยานอยู่2ยานนะมันจะบั๊กอย่างนี้แหละต้องเข้าออกเข้าออกนิดนึงนะฮะ โอเคนี่ครับผมตรงยานรบตรงนี้เลย กดเข้าไป เราต้องมาอัพตรงนี้นะครับผมนี่ อัพตรงนี้ให้ได้นะผมถ้าอัพเสร็จปุ๊บทำการวิจัยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรามีกองรบ2กองรบก็คืออีก1กองรบเอาไปฟาร์มขุดแร่ ได้สีม่วง ส่วนอีก1กองรบเนี่ยสามารถเอาไป โจมตีคนอื่นได้แล้วก็เอาไปขุดแร่อื่นๆอย่างเช่นเนี่ยครับผมแร่ iron แร่สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยผมที่สามารถเอาไปขุดได้นะ มันจะต้องสร้างอยู่แล้วนะครับผมพวกกองยานข้างๆนี้นะคือทำตาม quest เลยนี่ quest อยู่ตรงนี้นะครับผมเรากด quest มาเนี่ยกดทำ quest หลัก quest หลัก quest รอง quest หลัก ทำไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวมันให้สร้างเองนะครับผมพวกแร่พวกนี้นะ ซึ่งแร่สองสามตัวนี้นะผมคือแร่ในการเอาไว้อัพบ้านอัพอะไรอย่างนี้นะอย่างเช่นผมเนี่ยต้องการจะอัปเกรดผมก็กดอัปเกรดไปต้องการแร่เห็นไหม เยอะแยะมากมายนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับผมพอเราส่งงานออกไปขุดต้องไปดูก่อนดีว่าขุดแร่เป็นสีชมพูอะ แร่ซิลเทเรียมนะผมเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกัน อันนี้ผมกำลังขุดอยู่เลยเนี่ยผมนี่คือแร่ซิลเทเรียมนะครับผมก็ต้องส่งออกมาขุดตรงนี้ แบบนี้เลยต้องขับยานออกมาเพื่อจะมาขุดนะครับผมถึงจะได้แร่กลับไปเนาะ ซึ่งอัตราการแลกแร่นะครับตอนแรกมันอยู่ที่ 25,000 จะถอนได้ 5,000 ซึ่ง 5,000 แร่นะครับผมจะได้อยู่ที่1เหรียญซิลเทเรียม ตอนนี้มันปรับใหม่แล้วนะครับเพราะว่าคนเขาขุดได้กันเยอะเกินไปมันเลยปรับเป็น 200,000 นะครับผมก็คือเราต้องมีในกระเป๋า 200,000 นะครับผมนอกนั้นเราจะถอนได้หมดเลยสมมุติผมมี 200,000 กับอีก 5,000 ผมไปถอนได้ 5,000 แต่ผมต้องมี 205,000 ติดตัวไว้ก่อนนะ แต่ถอนได้แค่ 5,000 ก็คือ1ซิลเทเรียม ซึ่ง1ซิลเทเรียมเนี่ยมันก็ราคาอยู่ที่ครับผม 1,700 บาทนะฮะ ซึ่งการขุดแต่ละทีใช้เวลามัน40 กว่านาทีนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงศูนย์ซื้อขายเนี่ยต้องเลเวล10นะครับผม เลเวล10ก็คือศูนย์บัญชาการเลเวล10นะ พอศูนย์บัญชาการเลเวล10ใช่ไหมครับผมเราก็จะสามารถเปิดศูนย์ซื้อขายตรงนี้ได้นะถึงจะสามารถเทรดออกมาได้เป็นเงินนะ ซึ่งของผมก็ เป็นสายฟรีนะครับผมไม่ได้มียานรบเหมือนของคนอื่นเขานะ แต่ผมก็ถอนมาได้แล้วผมก็คือถอนจาก การเอาไปขาย มันจะมีการขายแบบ P2P ด้วยกับขายให้เกม ซึ่งการขาย P2P นี่ก็ต้องดูดีๆนะผมว่าคนเขามาซื้อเนี่ยเขาจะโกงเราหรือเปล่านี่ดูดีๆเลยดูให้ดีๆถี่ถ้วนทุกอย่างนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ขายออกไปตอนเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วอ่ะน่าจะราวๆตอน14มั้งครับผมซึ่ง14เนี่ยได้ตังค์อยู่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันผมขายไป 10,000 5,000 แร่นะครับผมตีเป็นก็ได้3เหรียญ3เหรียญก็ได้อยู่ประมาณ เท่าไหร่เองอะ 2,000 ประมาณเนี้ยครับผมซึ่งเขาก็หักค่าเทรดของเขาไปอะเนาะแต่เขาให้เรามาแค่ 2,000 บาทนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็ไม่สามารถที่จะ เก็บแร่ถึง 200,000 ภายในไม่กี่วันได้นะครับผมเพราะว่าเวลา1การขุดเนี่ยคือใช้40นาที40นาทีตรงนี้นะครับผมเป็น เวลาจริงๆเลยนะ ซึ่งในการขุดแต่ละทีเนี่ยจะได้แค่ 1,200 นะครับผม กว่าที่เราจะได้ 12,000 ต้องใช้ถึง10ชั่วโมง ถ้าเราขุดทั้งวันครับ20ชั่วโมง ได้ที่ 24,000 กว่าจะได้ผมก็ต้องแบบ4วัน5วัน8วันอาทิตย์หนึ่งครับผมถึงสามารถถอนได้ซึ่งผมบอกว่าถึงตอนนั้นอะราคาเหรียญมันน่าจะตกหวบลงไป ไกลมากๆแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้ราคาเรทนี้แล้วนะ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นก็รีบๆเล่นนะครับผมแล้วก็นำไปขายกับ P2P ดีกว่านะครับผมแต่ก็ต้องดูดีๆนะครับผมว่าเขาจะโกงเราหรือเปล่านะตรงนี้นะ ผมเห็นตอนนั้นน่ะคือแบบที่ผมบอกอ่ะ มันคือได้10,000อ่ะ เป็นไปได้ไงครับผมถอน50เหรียญอ่ะผมเห็นแล้วผมยังอึ้งเลยแล้วผมนั่งดูกราฟอยู่เฉยๆแล้วมันขึ้นมาว่ามีคนขายไปแล้วอย่างเงี้ยผมแบบฮะ เล่นยังไงวะทำไมมันถึงได้ขนาดนั้น ผมว่าเขาน่าจะซื้อยาน NFT หลายลำนะครับผมน่าจะประมาณ 3-4 ลำเลยล่ะไม่งั้นคงไม่ได้ ถอนเร็วได้ขนาดนี้นะครับผม ก็ถือว่าทีนี้ก็ต้องลงทุนนะครับถึงจะแบบไปได้เร็วนะถ้าไม่ลงทุนก็ต้องเนี่ยอ้อมหาคนที่ขายให้กับ รับซื้อเราได้ราคาที่โอเคมากกว่านะครับผมเพราะว่าการเราจะผลิตเองนี่มัน ช่างยาวนานซะเหลือเกินนะครับอาทิตย์หนึ่ง บอกว่าอาทิตย์หนึ่งอะไรเหรียญอาจจะตกลงไปแล้วนะครับผมอาจจะไม่ใช่1ซิลทิเลียมต่อ11 wemix แดงแล้วนะฮะ กว่าผมจะเล่นได้ประมาณนี้นะผมก็ใช้เวลาประมาณ1คืนนะครับผมแล้วก็พยายามอย่าหลุดเลยนะเกมเนี้ยถ้าหลุดคือแบบต้องต่อคิวนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องต่อคิวอยู่หรือเปล่าแต่สำหรับตอนผมเข้าอ่ะมันได้ต่อคิวเว้ยมันนานมากกว่าจะได้เล่นนะครับผมแค่ต่อคิวก็ปาไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีต่อคิวอยู่หรือเปล่านะแล้วก็หลังจากที่เราโล่หมดใช่ไหมฮะเราต้องทำการอันนี้ด้วยนะเนี่ยสร้างตรงนี้ด้วยนะผมเพื่อเป็นการป้องกันบ้านของเรานะถ้าเราไม่มี เจ้าตัวไอเทมโล่นะนี่คือไอเทมโล่นะครับผม เปิดให้ดูก่อนไหนเอ่ยสงคราม เนี่ยผมนี่คือไอเทมโล่นะ2อันนี้คือไอเทมโล่นะครับผม นี่ก็เป็นไอเทมวาร์ปนะครับผมเอาไปวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับผมนี่ก็วาร์ปแบบสุ่มวันนี้วาร์ปแบบเร็วเลือกจุดอันนี้วาร์ปแบบไปหาพันธมิตรของเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นไอเทมอื่นๆอีกนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วผมน่าจะเล่นถึงประมาณตรงนี้แหละฮะผมน่าจะไปอัพอะไรเพิ่มแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะอัพอะไรเพิ่มแล้วนะครับกองยานผมก็มีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ซ่อมยานอันนี้ก็เป็นที่สร้างยานอวกาศอื่นๆนะยานจู่โจมยาน ขนของยานพกพาเบาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับตรงนี้บอกว่าสายฟรีทำเงินได้ไหมยังทำเงินได้นะครับผมถ้าใครไม่รีบนะผมก็เล่นประมาณ1วันเล่น20ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ8วันนะฮะ8วัน1อาทิตย์นะผมก็คือเปิดคอมห้ามปิดเลย <laughs> 1อาทิตย์นะครับผมเปิดคอมห้ามปิดเลยเล่นอย่างเดียวเลยแต่ต้องเล่นตลอดตลอดด้วยนะ ต้อง1ชั่วโมงขุดชั่วโมงขุดอย่างนี้นะครับผม ถึงจะสามารถผลิตเงินได้ด้วยตัวเองนะฮะ ซึ่งคลิปนี้นะผมไม่ได้ทำมาเพื่อชักชวนให้ทุกคนลงทุนแต่อย่างใดนะแต่มาพูดให้ฟังนะผมว่า ผมอะเล่นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกคนโอเคไหมที่จะเล่นแบบเนี้ย ถ้าจะเล่นสายฟรีก็จัดไปครับผม8วัน <laughs> ถ้าจะเล่นสายแบบเล่นรีบๆหน่อยอย่างเงี้ยก็ต้องหา คนรับซื้อที่ดีนะครับผมที่ไม่โกงเรานะฮะ วิธีการซื้อขายนะก็คือการ เอายานของเราเนี่ยไปใกล้ๆเขาแล้วให้เขาตียานของเราเพื่อขโมยแร่ไปนะครับผมแล้วก็คิดเป็นเรทราคาตามแร่ที่ขโมยได้นะครับผมถ้าขโมยได้เท่าไหร่ก็คิดออกมาตามเงินตรงนั้นนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการขายแบบ P2P อะเนาะ เพราะมันยังโอนให้กันไม่ได้นะฮะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้อยู่นะครับผมก็เล่นได้นะผมเล่นได้ยาวๆเลยนะผมมองว่าต่อไปราคาอาจจะตกก็จริงแหละแต่อาจจะตกไปอยู่ที่ประมาณ5เหรียญถึง6เหรียญปะ น่าจะนะครับผมอ่ะถ้าให้ต่ำสุดก็4เหรียญ ถ้า4เหรียญใช่ไหมครับจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ก็ถ้าตกลงไปอยู่ที่ประมาณ4เหรียญ wemix แดงนะครับผมก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ700บาทนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะเล่นแป๊บๆผมได้เงิน700 800 300อย่างเงี้ยอาจจะตกลงไปเลย300เดี๋ยวก็คุ้มอยู่นะถ้าสายฟรีเล่นได้ถึงแบบเก็บได้ครบ 200,000 แล้วอะ แบบโคตรคุ้มเลยนะฮะเอาจริงๆ อันนี้ต้องกำลังใจให้กับสายฟรีด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจจะเล่นเกมนี้นะฮะแต่ถ้าไม่สนใจก็เข้ามาเล่นขำๆได้นะเล่นสนุกๆได้เหมือนกันนะผมเล่น ตีคนอื่นไปเรื่อยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็จะโดนเขาตีกลับหน่อยนะ เอาละครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการ รีวิวเรื่องกันนะครับผมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเนาะตอนแรกกะจะทำคลิปตั้งแต่นานแล้วฮะแต่กลัวมันหลุดไง <laughs> กลัวต้องต่อคิวนานเกินนะผมก็เลยไม่กล้าที่ทำอะไรเลยก็คือปล่อยไว้จอนึงเต็มๆเลยนะฮะ นี่ก็ขุดมาได้สักพักนึงแล้วล่ะได้ประมาณ1วันแล้วมั้งครับผมในการขุดของผมเนาะได้เงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าโชคดีไปนะที่ผมเอาไปขายแบบ P2P แล้วไม่โดนโกงนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะฮะสำหรับใครที่จะขายแบบ P2P นี่ก็ดูดีๆนะครับผมย้ำนะผมดูดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมถ้าใครสงสัยอะไรจะถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมเนาะขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ